toyota นะครับ Sport Rider D4D เกียร์อัตโนมัตินะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่มี 125 แรงม้านะครับ พิกัดนะครับ เครื่องยนต์นี่เป็นรหัส 1KD ครับ แรงม้านะครับ จะเป็นแรงม้าที่ 125 แรงม้านะครับ เป็นเกียร์ ออโต้นะครับ แล้วก็เป็น 4x4 ถ้าเป็นรุ่นเกียร์ธรรมดานี้ส่วนใหญ่จะเป็นเครื่อง 2.5 นะครับ คือเครื่อง 2,500 ดีเซล รุ่นนี้เป็นเทอร์โบนะครับ เทอร์โบมาจากโรงงาน บางท่านถามว่าถ้าซื้อรุ่นนี้นะครับ เทียบกับรุ่นพวก 5L นะครับ โอ้ ต้องบอกว่า รุ่นนี้ดีกว่าเยอะครับนะครับ มีกล่องนะครับ สมองกล ECU ควบคุมนะครับ แล้วก็สามารถที่จะทำความเร็วได้สูงนะครับ ส่วนตัวผมซื้อมือสองมานะครับ 6 ปีมาแล้วนี่นะครับ ช่วงนั้นนะครับ ถ้าใช้ยางเดิมนะครับ ขนาด 255 70 R15 เนี่ย พูดง่ายๆยางติดรถเนี่ยนะครับ ความเร็วไม่ต้องพูดถึงครับ นู่นครับ 170 ต้องยกก่อนครับ ไปได้ถึง 170 เลยนะครับ แล้วก็มีสิทธิ์ไปถึง 170 กว่าๆด้วย นะครับ ทางเรียบนี่พูดตรงๆว่าพุ่งแหลกเลยนะครับ ใช้ได้นะครับ เรียกว่าประทับใจมากนะครับ เทอร์โบของ Toyota นะครับ ที่มีอยู่ก็ boost อยู่ประมาณสักไม่ถึงบาร์นะครับ น่าจะ 0.8 0.9 ประมาณนี้นะครับ อัตราทดเฟืองท้ายเนี่ยทำไมมันพุ่งเร็วนะครับ เพราะว่าอัตราทดเฟืองท้ายเนี่ยนะครับ บายสีกระดอกจอกเนี่ย 1141 อัตราทดจึงออกมาประมาณ 3.7 ข้อดีคือทางเรียบดีครับนะครับ ข้อเสียคือเวลาไปทางเรียบแล้วขึ้นดอย เช่นทางชัน ไปม่อนแจ่ม และมีการจอดคาเนินหมดแรงครับผมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 2S หรือ 4S ถ้าเป็นเกียร์หลักนี่หมดแรง เกียร์หลักนี่หมดแรงเลยนะครับ ทางเรียบเวลาขึ้นเขา ชันๆยาวๆทางเรียบนะครับ ถ้าจอดคาเนินแล้วเสร็จนะครับ เดินต่อแทบไม่ได้ ยิ่งถ้า แบกสัมภาระเพิ่มด้วยไม่ว่าจะเป็นกันชนเหล็กหรือคนนั่งที่เยอะขึ้นนะครับ โอ้ไปไม่เป็นเลยนะครับ ตอนแรกผมมาใหม่ๆก็งงเหมือนกันนะครับ คือปัญหาของมันคือรอบออกตัวครับ รอบมันต้องเป็นเกียร์ออโต้ด้วยเรียกรอบไม่ได้นะครับ แล้วรอบมาช้านะครับ ถ้าคาเนินนี่มันจะอืดอืดตั้งแต่ประมาณ1,000 รอบถึง 2,000 รอบ พอ 2,000 รอบปุ๊บเรี่ยวแรงถึงจะมาครับ ข้อเสียมันก็คือตรงนั้นนะครับ บางทีคาเนินนี่ไปไม่เป็นเลย นะครับ ต้อง หันกลับมายัดเกียร์ slow คันนี้นะครับก็เป็นคันที่เป็น4 part time นะครับ ในท้องตลาดถ้าใครอยากจะซื้อหาในท้องตลาดแล้วเอามาวิ่ง offroad ผมว่าโอเคอยู่ แต่ต้องรู้จุดอ่อนของมันก่อนนะครับ จุดอ่อนของมันอย่างที่ผมบอกแล้วครับผม ก็คือวิ่งทางเรียบเนี่ยใช้ได้เลยนะครับ แต่ ถ้าขึ้นดอย 4S ไม่ไหวครับ วิธีการแก้ก็คือ1นะครับต้องใส่กล่องครับนะครับ กล่องที่ใส่ได้นะครับ ก็เป็นกล่องของ Super 4 ของค่าย ECU Shop นะครับ ต้องเป็นรุ่นตัดต่อสายไฟ ต้องตัดต่อสายไฟครับ ไม่ตัดไม่ได้นะครับ ของผมก็ตัดต่อสายไฟ นะครับ แต่ถ้าใครไปตัด catalytic และคิดว่าจะไปได้กับเดิมๆ ปัญหาตามมาครับ ผมลองมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าตัด catalytic ปุ๊บ และเป็นเกียร์ออโต้นะครับ ปัญหาคือวูบครับ ไม่มีอั้นที่หน้า cat นะครับ ดันออกมานะครับทำให้รอบไปไม่ได้เลย ก็ต้องแก้ถ้าตัด cat แล้วก็ต้องแก้ด้วยการกดปุ่ม ECU ECT นะครับ ECT Power ไว้ตลอดนะครับ รุ่นนี้มันก็เหมือนปุ่ม Power Mode ของ Revo นะครับ มันมีปุ่มเพิ่มพลังนะครับ มันก็จะลากเกียร์ได้ยาวขึ้น นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ใครที่อยากจะใช้รุ่นนี้นะครับ แล้วนำมาวิ่งทางไกลผมว่านะครับ ก็ต้องปรุงแต่งบ้างนะครับ ช่วงล่างคงต้องปรุงแต่งแน่นอนครับ ของผมนี่จบกับ Iron Man นะครับ Iron Man 4 ต้นนะครับ เป็นกระบอกขาวนะครับ แหนบนะครับ torsion bar ปรับใหม่หมดนะครับ ถึงจะรองรับความเร็วสูงได้นะครับ วันนี้นะครับใส่ยาง Mud Terrain นะครับเป็นของยาง Mud Terrain 31คูณ 10.5 R15 ยังใช้แม็กเดิมอยู่ครับนะครับ แต่ล้อมันจะค่อนข้างหุบซุ้มนะครับ ก็เลยใส่อะแดปเตอร์ขึ้นไปนะครับ 6 ออก 6 เป็นอะแดปเตอร์ 1 นิ้วนะครับ ใส่เข้าไปเพื่อที่จะให้ล้อเนี่ยมันออกมาล้นซุ้มนิดนึง หรือพอดีซุ้มนะครับ เวลา offroad ไปเบียดอุปสรรคเนี่ยนะครับ ยางจะได้เข้าก่อนตัวถังนะครับ ยางจะ protect นะครับ ตัวรถของเรานะครับอ่ะยังพูดไม่จบนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ยังต้องการแต่งความแรงนะครับ สูตรของผมนี่ถ้าเหมือนกันนะครับก็คือ 1 ผมตัด catalytic ไปแล้วนะครับ อุด EGR ไปแล้วนะครับ แล้วก็ ใช้กล่อง Super 4นะครับ กล่องคันเร่งไฟฟ้ามีด้วยนะครับ ปรับเบอร์ 5 ทั้งหมดรุ่นนี้ 9 ระดับนะครับ รุ่นของผมนี้ต้องตัดต่อสายไฟนะครับ แล้วก็ใช้ท่อของ Nitto นะครับ เป็นตีเกลียวนะครับ ก่อนเข้าหม้อพักนะครับ ของ Nitto Header Turbo วิ่งทางไกล ดีนะครับ ทาง offroad แจ่มเลยนะครับ คราวนี้ก็ยังปรุงแต่งอีก คือถ้าคุณจะซื้อมาแล้วเดิมๆเนี่ยนะครับ ถ้ายาง 255 ไม่มีปัญหานะครับ มันพริ้วอยู่แล้วตามอัตราทดที่วิศวกรเขาคำนวณมา แต่ถ้าคุณต้องการไปต่อนะครับ ไปใส่ใหญ่ยางใหญ่ขึ้นนะครับ แน่นอนแล้วครับเรี่ยวแรงมันอาจจะไม่พอ แต่ท้ายสุดนะครับ ต่อให้เป็นยาง 255 ถ้าคาเนินก็ไปไม่ไหวเหมือนกัน ถ้าน้ำหนักเพิ่มขึ้น ยกเว้นน้ำหนักจะน้อย เช่น คุณไปแล้วสัมภาระไม่มีนะครับ แต่ถ้าไปทำ offroad นะครับ เพิ่มกันชนเหล็ก ใส่ winch นะครับกันชนเหล็กนี่เปียกระยอง ทรงมันจะเข้ากันนะต้องใช้ของเปียกระยองนะครับ สวยที่สุดเลย ถ้าทรงนี้นะของเปียกระยอง เปียกจังเกิลนะครับ ข้างหลังก็ต้องเป็นเชิดชัย นะครับ มันก็จะ โอเคพอดีเลยนะครับรูปทรงผมถามว่าสวยไหมสวยนะครับรุ่นนี้เป็น4 part time นะครับของเล่นมี free lock นะครับใส่ด้านหน้าด้วยนะครับคันนี้ของผมนี่ปรุงแต่งด้วย offroad นี่ทั้ง winch หน้า winch หลังนะครับ winch หน้าเป็นสลิงด้วยนะครับ 12,000 ปอนด์นะครับ winch หลังเป็น 9,500 9,500 ปอนด์นะครับ ข้างหลังเป็น e-lock ข้างหน้าเป็น air lock นะครับก็พูดง่ายๆ diff lock หน้าหลัง นะครับ ปรุงแต่งวันนี้นะครับเพิ่มเติมไปอีกนะครับก็คือใส่นอกจากเพิ่มเติมเข้าไปแล้วยังใส่เทอร์โบครับเทอร์โบถ้าลูกเก่าเสียนะครับอย่าไปซ่อมไปซื้อของ D-Max 3,000 เทอร์โบใส่ นะครับมันจะพอดีกันเป๊ะเลยนะครับแต่เปลี่ยนหน้าแปลนหน่อยนะครับ boost จะแรงขึ้น boost ก็จะได้ประมาณบาร์หนึ่งนะครับ นะของผมนี่พูดง่ายๆวันนี้ไปจูนใหม่นะครับที่ KS Racing นะครับเรี่ยวแรงก็ได้ประมาณ144แรงม้าลงพื้นนะครับลงพื้นที่ล้อก็ถือว่าประทับใจถูกใจนะครับจูนแบบควันไม่ดำนะครับจูนแบบควันไม่ดำนะครับเพราะว่าใช้ทาง offroad เป็นหลัก ทางไกลก็105ก็ได้แต่เดี๋ยวนี้มันกลัวไม่ไหวแล้วนะครับกลัวเอามันนี้ไม่อยู่นะครับ เพราะว่า มันอายุมันก็เยอะแล้วนะครับก็เดี๋ยวนี้ขับทางไกลคันนี้ก็ประมาณสัก120ก็เพียงพอแล้วเพราะฉะนั้นใครอยากจะเล่นรุ่นนี้ก็ลองหาดูครับผมว่าเป็นรุ่นพิมพ์นิยมนะครับทรงสวยไม่อ้วนไม่ป่องเกินไปเหมือนพวกวีโก้ นะครับหรือ Fortuner ลองดูครับผมนะครับสำหรับ Sport Rider 3.0 D4D Gear Auto นะครับผมสวัสดีครับ อีกนิดนึงครับอีกนิดนึงครับยังไม่จบครับลืมคุยเรื่องรอบเครื่องนะครับความเร็ว120เนี่ยนะครับรอบเครื่องก็ไม่สูงนะครับก็อยู่ประมาณสัก 2,200 รอบนะครับถ้าความเร็ว110ก็ประมาณ 2,100 นะครับความเร็ว101ก็ประมาณรอบเครื่องประมาณ 2,000 รุ่นนี้รอบเครื่องจะไม่สูงนะครับเฟืองท้ายก็อยู่ประมาณเบอร์ 3.7 นะครับ เฟืองท้ายไม่ใหญ่ไม่เล็กนะครับ ข้อดีนะครับของรุ่นนี้เลยนะครับเวลาไปทาง offroad ในปัจจุบันนี้หมายความว่าผมใส่ตัวกล่อง Super 4นะครับของ ECU Shop เรียบร้อยกล่องคันเร่งไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับทาง offroad นี่ผมบอกได้เลยว่าเมื่อผ่านกับกล่อง Super 4และจูนใหม่เนี่ยนะครับกับ K Racing เนี่ยนะครับ มันโอเคมากเลยนะครับเวลากดแล้วล้อมันปั่นได้สูงนะครับมัน4โลสามารถปั่นรอบสูงได้นะครับ ปกติแล้วเนี่ยครับเวลาเข้าป่าเนี่ยถ้าเป็นรถเพราะผมเปรียบเทียบกับรีโวผมเนี่ยนะครับ4โลมันจะปั่นสูงไม่ค่อยไหวมันจะหนืดนะครับมันจะหนืดนะครับแต่4โลคันนี้นี่ปั่นได้โอเคเลยนะครับนั่นก็คือข้อเสียของมันไงครับว่าเรี่ยวแรงที่มันจะดัน แรงฉุดกระชากนะครับ ลากรถลากอะไรต่างๆนะครับผมเคยไปลากวีโก้คันหนึ่งขึ้นเหมืองสมศักดิ์ลากไม่ไหวขึ้นไม่ได้นะครับมันไม่มีแรงฉุดมากขนาดนั้นนะครับอาจจะเป็นเพราะ อัตราทดเฟืองท้ายอะไรของมันด้วยนะครับน้ำหนักตัวของเดิมนี่มันจะอยู่ที่ 1,950 ตามจดทะเบียนในคู่มือเล่มน้ำเงิน ผมเคย เอาไปเข้าช่องขนส่งนะครับว่าชั่งน้ำหนักได้ประมาณเท่าไหร่นะครับที่กรมทางหลวงข้างทางนะครับก็ได้ประมาณ ตอนนี้นะครับน้ำหนักของผมเนี่ยอยู่ประมาณที่ 2,550 หรือประมาณ 2,600 นะครับเมื่อรวม โน่นนี่นั่นเข้าไปบ้างนะครับสรุปผมเดินทางนี่ก็อยู่ประมาณ 2,600 2 ตัน 6 2 ตัน 7 ประมาณนี้นะครับหรือบางทริปออก2 ตัน 8 ด้วยนะครับผมแบกน้ำหนักค่อนข้างเยอะ นะครับทาง offroad นี้ใช้ได้เลยนะครับ แต่ต้องเล่น4 โลนะครับ4 โลนี้ความร้อน water temp ก็อยู่ประมาณสัก 80 นะครับแต่สำหรับ 2S ความร้อนเท่าไหร่ก็อยู่ประมาณ 83 นะครับถ้า slow นี่ความร้อนไม่สูงเลยนะครับขับสนุกครับสำหรับทาง offroad ที่เวลาปั่นโคลนสู้โคลนนะครับส่วนตัวผมประทับใจและชอบมันมากครับสำหรับเจ้า Sport Rider D4D 3.0 คันนี้ครับ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ผ้าเบรกกูไกผ้าเบรกคุณภาพเทคโนโลยีญี่ปุ่นเพื่อความปลอดภัย โดยเมเจอร์ไทยเชียงใหม่ 087 474 5399